เทศกาลไหว้พระจันทร์ 17 กันยายน 2567 โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ประวัติวันไหว้พระจันทร์ วันไหว้พระจันทร์มีประวัติอันยาวนาน เชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่น ในสมัยนั้น ชาวจีนเชื่อว่า ดวงจันทร์คือเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ ซึ่งจะประทานความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวนาชาวจีน จึงไหว้พระจันทร์เพื่อขอพรให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ กิจกรรมในวันไหว้พระจันทร์ 1. การไหว้พระจันทร์ 2. การทำอาหาร และ 3. การเฉลิมฉลอง พิธีไหว้พระจันทร์จะไหว้กลางแจ้ง หลังพระอาทิตย์ตกดิน หรือเริ่มตอนหัวค่ำ เมื่อเห็นพระจันทร์ก็สามารถไหว้ได้เลย สถานที่ไหว้พระจันทร์อาจเป็นลานบ้าน หรือดาดฟ้าก็ได้ ขนมไหว้พระจันทร์ ขนมไหว้พระจันทร์ที่มีสัณฐานกลม คล้ายขนมเค้ก ทำจากแป้ง มีไส้ต่างๆ เป็นธัญพืช ใช้เซ่นไหว้และรับประทานกันจนเป็นเอกลักษณ์สำหรับเทศกาลนี้ ไส้ขนมไหว้พระจันทร์ ขนมไหว้พระจันทร์สามารถใส่ไส้ได้หลากหลาย แต่ขนมแบบดั้งเดิมจะนิยมใส่ไส้ธัญพืช และเนื้อของผลไม้กวนหลากรส มักใช้เป็นผลไม้ที่เก็บไว้ได้นาน ผ่านการแปรรูปแล้ว แต่ในปัจจุบันก็ได้มีการดัดแปลง ทำให้ทันสมัยและรับประทานได้ง่าย ด้วยการทำไส้ที่หลากหลายมากขึ้น ความหมายของขนมไหว้พระจันทร์ ขนมไหว้พระจันทร์ไส้เม็ดบัว เม็ดบัวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความสมบูรณ์ในชีวิต เชื่อว่าจะนำความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาให้ ขนมไหว้พระจันทร์ไส้ถั่วแดง ถั่วแดงเป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความมั่งคั่ง เชื่อว่าหากได้รับประทานจะนำมาซึ่งความโชคดีและความสำเร็จในชีวิต ขนมไหว้พระจันทร์ไส้ไข่เค็ม ไข่เค็มเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์และความมั่นคง ไข่แดงกลมๆ สื่อถึงพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับความกลมเกลียวและความสมบูรณ์ในครอบครัว ขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียน ทุเรียนเป็นราชาแห่งผลไม้ สื่อถึงความยิ่งใหญ่และอำนาจ การรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียน เชื่อว่าจะเสริมพลังและนำความสำเร็จมาให้ ขนมไหว้พระจันทร์ไส้ผลไม้ ผลไม้ต่างๆ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และชีวิตที่ดี การรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ไส้ผลไม้ เชื่อว่าจะนำความสดชื่นและพลังงานใหม่ๆ มาให้ และขนมไหว้พระจันทร์ไส้หมูแฮม ไส้หมูแฮมเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองทางการเงิน เชื่อว่าจะนำความสำเร็จและความมั่งคั่งมาให้ผู้ที่รับประทาน เทศกาลไหว้พระจันทร์ของทุกปีจะตรงกับวันที่ 15 เดือน 8 ตามปฏิทินของจีน อบจ. ภูเก็ต ร่วมสนับสนุนเทศกาลไหว้พระจันทร์